สวัสดีครับทุกคนพบอาเธอร์วิถีผู้กล้านะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ให้ชื่อว่า 3-5 ปีชีวิตเปลี่ยน 3-5 ปีนะครับ ชีวิตเปลี่ยนได้นะครับ นี่เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้พวกเราฟังเลยนะครับ ถ้าตามทฤษฎีเขาก็บอกว่าเรา ทำงานหรืออาชีพใดอาชีพหนึ่ง 5 ปีเราจะเป็นมืออาชีพ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือนเราเรียนหนังสือใช่ไหมครับ4 ปีจบปริญญา5 ปีจบปริญญา อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นมืออาชีพได้ นะครับ ในอาชีพการงานที่แท้จริงก็ประมาณนั้นแหละครับ เราจะประสบความสำเร็จได้ ใน เป้าหมายหรือในความฝันในเบื้องต้นของชีวิตนะครับ เราต้องมีอะไรบ้างครับ ประการที่1นะครับ เราต้องเลือกอาชีพถูกครับ อันนี้เบื้องแรกเลยครับต้องเลือกอาชีพให้ถูกก่อนนะครับ เพราะว่าอาชีพการงานมีเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ แล้วคนขยันก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับ ในประเทศเราบ้านเราเมืองเรา เราก็จะได้ยินคำว่าขยันถูกที่10 ปีก็เหมือนเดิม มันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ งานบางงานอาชีพบางอาชีพแล้วขยันจนตายนะครับหรือ10 ปีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับชีวิตไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเลือกอาชีพให้ถูกก่อนนะครับ ประการสำคัญข้อแรกนะครับ ประการสำคัญข้อที่2นะครับเลือกบรรยากาศถูกครับ บรรยากาศนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ในบรรยากาศ ที่เขาบอกว่า อยู่ในบรรยากาศของโจร10 คนเราเข้าไปอีก1 คนโจรก็จะเพิ่มเป็น11 คน <laughs> ถูกไหมครับ บรรยากาศสำคัญนะครับ บรรยากาศนี้ผมให้ความสำคัญ อยู่3เรื่องนะครับ ก็คือ เรื่องแรกคือเรื่องสื่อนะครับสื่อต้องเป็นสื่อที่ ให้พลังความคิดด้านบวก นะครับ ให้พลังใจ พูดง่ายๆนะครับ เสริมสร้าง พลังแห่งการต่อสู้ นะ สื่อต้องเป็นแบบนั้น นะครับสมัยนี้อาจจะเป็นลิงก์เป็นคลิปใช่ไหมครับ สมัยก่อนที่ผมเริ่มต้นสร้างธุรกิจก็เป็นเทปเป็นวิดีโอ <laughs> นะครับผมก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนเทปเพลงวิดีโอหนัง <laughs> ทั้งหลายทั้งปวงที่เราชอบมาเป็นเทปเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างพลังใจสู่ความสำเร็จ นะครับนี่คือบรรยากาศอันแรกก็คือเรื่องสื่อนะครับ บรรยากาศอันที่สองก็คือ เพื่อนครับ เพื่อนต้องเป็น เพื่อนที่ มีอุดมการณ์เดียวกันพูดง่ายๆนะครับ มีอุดมการณ์มีแนวคิด นะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน มันถึงจะส่งเสริมพลังซึ่งกันและกัน ก็คือทีมนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีบรรยากาศที่ครูดี ครูหรือโค้ชดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรามี ครูดีหรือโค้ชดีนะครับเขาก็จะบอก จะแนะ ทิศทางที่ถูกต้องให้กับเรา ถ้าเราเดินในทิศทางที่ผิด นะครับถ้าครูถ้าโค้ชเราไม่รู้ทิศทางที่ถูกต้องเราก็ พาให้เราไปตกเหวได้นะครับ เพราะแล้วบรรยากาศที่สำคัญ นะครับจะต้องมี สื่อที่ดี นะครับมีเพื่อนที่ดี มีครูหรือมีโค้ชที่ดีนะครับ นี่คือเรื่องที่สองนะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องความเชื่อครับ เราต้องเชื่อมั่นให้เต็มร้อยครับ อย่าเชื่อครึ่งครึ่งกลางกลาง นะครับ เชื่อมั่นในงานของเราที่เราเลือกนะครับ เลือกแล้วก็ต้องเชื่อ 100% ครับ ว่างานนี้แหละเปลี่ยนชีวิตเราได้ ไม่สับสนไม่โลเล สมัยผมเริ่มต้นเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็มีคนมาบอกให้ผมไปทำโน่นทำนี่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ รวยเร็วกว่าอะไรเงี้ย แต่ผมไม่เคยคลอนแคลน ผมเชื่อในสิ่งที่เราเลือก ในสิ่งที่เราทำ นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง 100% นะครับ ไม่เคยสงสัยว่าเราจะทำไม่ได้ ไม่มีความเชื่อก็สร้างมันขึ้นมาครับสร้างมันขึ้นมาตลอดเวลาว่าเราทำได้ฉันทำได้ เพราะบรรยากาศต่างๆที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือประการที่3เชื่อมั่นให้เต็มร้อย ในอาชีพของเราและเชื่อมั่นในตัวเรา นะครับ ประการสุดท้าย ก็คือโฟกัสเป้าหมายชัดครับ โฟกัสเป้าหมายชัด นะครับ ถ้าเราโฟกัสเป้าหมายไม่ชัดมันเบลอใช่ไหมครับ เหมือนเลนนะครับเลนรวมแสงอาทิตย์ จี้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งก็ไม่เป็นจุดได้ นะครับ เป้าหมายเราก็เช่นกันครับถ้าเราโฟกัสชัด พลังมหาศาลครับ บรรลุเป้าหมาย บรรลุสิ่งที่เราฝัน อย่างช่วงแรก นะครับ ผมก็ ตั้งเป้าหมายคือต้องมีรายได้เดือนละแสน นะครับเมื่อ32ปีที่แล้ว ใช่ไหมครับก็ใช้เวลาแค่4ปีแค่นั้นเองครับ ก็บรรลุเป้าหมายนี้ ชีวิตเปลี่ยน นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม ได้ ทำมา ด้วยมือ ประสบการณ์นี้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับว่า มันจะเปลี่ยนชีวิต คุณได้ นะครับถ้าคุณทำ ตาม สิ่งที่ผมได้พูดมาทั้งหมด นะครับ คุณทำได้ครับ คุณสามารถครับ คุณบรรลุความฝันหรือเป้าหมายได้ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณครับสวัสดีครับ